สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลุกพลังวิเศษในตัวคุณ เราพร้อมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณ ในทุกโอกาสของชีวิต ไม่ว่ายามไหน ยามสุข ยามทุกข์ ยามโศกเศร้า เราจะอยู่เป็นเพื่อนคุณ หลายคนเคยสงสัยไหมว่า หลายคนเคยพูดว่า เกิดมา ชีวิตของเราทำไมไม่มีพร้อม เช่นคนอื่น เราไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะต้นทุนชีวิตของคนเราต่างกัน แต่แท้ที่จริงแล้ว ทั้งหมด ทั้งมวล อยู่ที่ความคิดของเพื่อนๆเอง วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน แต่เราก็สำเร็จในแบบฉบับของเราได้ รับชมรับฟังได้เลยครับ บทนำ ต้นทุนชีวิตของคนเรา ไม่เคยเท่ากันเลย บางคนเกิดมาบนเตียงนุ่ม มีพ่อแม่ที่พร้อมทุกด้าน มีการศึกษาดี มีสังคมดี มีโอกาสดี ขณะที่บางคน ลืมตาขึ้นมา ในบ้านไม้ผุพัง ไม่มีเงินไม่มีคนสอน ไม่มีเส้นทางให้เดิน นี่คือโลกความจริง ที่เราไม่สามารถเลือกได้เลยว่า จะเริ่มจากจุดไหน แต่เราสามารถเลือกได้ว่า จะไปสิ้นสุดที่ใด และสิ่งที่จะพาเราไปถึงจุดนั้น ไม่ใช่โชคไม่ใช่ดวง แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ตอนที่หนึ่งความไม่เท่าเทียมที่ไม่มีใครเลือกได้ ตั้งแต่เกิดมา เราทุกคนต่างถูกกำหนดด้วยสภาพแวดล้อม บางคนถูกเลี้ยงมาในบ้านที่มีหนังสือเต็มชั้น บางคนเติบโตในที่ที่ไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าให้เปิด เราไม่สามารถบอกว่าใครโชคดีกว่าใคร เพราะความโชคดีก็ไม่ใช่คำตอบของชีวิตเสมอไป ต้นทุนชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทอง แต่มันคือทุกสิ่งที่เราได้รับมาโดยไม่ได้ขอ ทั้งการศึกษา ทั้งการอบรมเลี้ยงดู ทั้งแรงสนับสนุนจากคนรอบข้าง ทั้งหมดนี้คือ ต้นทุนชีวิต และเมื่อเรารู้ว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์ หรือเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่น เราต้องไม่เสียเวลาอิจฉาคนที่ได้เปรียบ แต่ต้องหันมาใช้ทุกสิ่งที่เรามี แม้มันจะน้อย แต่ถ้าใช้ให้เป็น ก็พอจะสร้างอนาคตขึ้นมาได้ ตอนที่สองไม่มีความรู้ก็ใช้ความอดทน โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่ไม่มีใบปริญญา แต่ประสบความสำเร็จ คนเหล่านั้นไม่ได้เก่งกว่าทุกคน แต่พวกเขาอดทนมากกว่า ความอดทนคือทรัพย์สินของคนที่ไม่มีอะไร มันไม่ต้องซื้อไม่ต้องยืม แต่ต้องฝึกต้องสร้าง ถ้าคุณไม่มีความรู้ ก็ต้องเรียนรู้ ถ้าคุณไม่เคยทำ ก็ต้องลองทำ ถ้าคุณล้ม ก็ต้องลุก การเรียนรู้ไม่จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน ไม่จำเป็นต้องมีครู แต่ต้องมีความใฝ่รู้ และไม่กลัวที่จะผิดพลาด ถ้าคุณเริ่มจากศูนย์ จงจำไว้ว่า ทุกความพยายามที่คุณทำจะกลายเป็นต้นทุนที่สำคัญในอนาคต ตอนที่ 3 ไม่มีเงินก็ใช้แรงกาย ถ้าคุณไม่มีเงิน นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า คนจำนวนไม่น้อย เริ่มต้นจากแรงกายล้วนๆ ทำงานหนักทำงานมากกว่าคนอื่น เริ่มจากงานเล็กๆ เก็บเล็กผสมน้อย จนสร้างอาณาจักรขึ้นมาด้วยมือเปล่า จงใช้ แรงที่มีเป็นพลัง อย่ากลัวที่จะเหนื่อย อย่ารังเกียจงานที่ต่ำต้อย เพราะความยิ่งใหญ่เกิดจากสิ่งเล็กๆเสมอ แรงกายอาจจะแลกเงินได้ไม่มากในวันนี้ แต่เมื่อมันสะสม กลายเป็นทักษะ กลายเป็นวินัย มันจะทำให้คุณล้ำค่าขึ้นในวันข้างหน้า ตอนที่ 4 ทำไมต้องสู้ทั้งที่รู้ว่าเราเริ่มจากศูนย์ คำตอบคือ เพราะไม่มีใครสู้แทนเราได้ ไม่มีใครเดินแทนเรา ไม่มีใครฝันแทนเรา ไม่มีใครสำเร็จแทนเรา ชีวิตเรา เราต้องเป็นคนกำหนด ถ้าไม่สู้วันนี้ ก็ต้องทนกับชีวิตแบบเดิมไปตลอด และเชื่อเถอะ ความยากลำบากวันนี้ จะกลายเป็นพลังในวันหน้า คนที่ผ่านอะไรยากๆมา มักจะมีพลังที่น่าทึ่ง มีหัวใจที่เข้มแข็ง และเข้าใจชีวิตได้ลึกซึ้งกว่าใคร ตอนที่ 5 แรงบันดาลใจจากผู้ที่เริ่มจากศูนย์ หลายคนบนโลกนี้ ประสบความสำเร็จโดยไม่มีต้นทุนอะไรเลย แจ็คหม่าเคยถูกปฏิเสธงานกว่า 30 ครั้ง ก่อนจะสร้างอาณาจักรอาลีบาบา โทมัสเอดิสันล้มเหลว 10,000 ครั้ง ก่อนจะประดิษฐ์หลอดไฟสำเร็จ โฮเวิร์ดชูสลูกคนจนที่โตในบ้านสลัม ก่อนจะกลายเป็นเจ้าของสตาร์บัค ชีวิตพวกเขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินทอง แต่มันเริ่มต้นด้วยความฝัน และการไม่ยอมแพ้ ตอนที่ 6 สู้แบบไหนถึงจะสำเร็จ 1. สู้ด้วยความรู้หาความรู้ทุกวัน 2. สู้ด้วยความอดทนไม่เลิกกลางทาง 3. สู้ด้วยวินัยทำซ้ำๆทุกวัน 4. สู้ด้วยใจรักในสิ่งที่ทำ 5. สู้ด้วยแรงกายขยันไม่กลัวเหนื่อย เมื่อคุณสู้ทุกทาง ไม่ว่าเส้นทางจะยากแค่ไหน คุณจะค่อยๆ สร้างโอกาสให้ตัวเอง แม้จะช้า แต่มันจะมั่นคง ตอนสุดท้าย อย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตา โชคชะตาไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เราทุกคนเขียนเรื่องราวของตัวเองได้ แม้ในวันที่ไม่มีอะไรอยู่ในมือ แต่ถ้าคุณมีศรัทธาในตัวเอง คุณจะเดินต่อไปได้เสมอ อย่ารอให้ใครมาช่วย อย่ารอให้โชคเข้าข้าง จงเป็นคนที่ผลักตัวเองออกจากจุดเดิม เพราะวันหนึ่ง คุณจะหันกลับมา มองอดีตแล้วน้ำตาจะไหล เพราะคุณภูมิใจในตัวเอง ที่ไม่ยอมแพ้ ที่ไม่หยุดเดิน และไม่โทษโชคชะตา สุดท้ายนี้ แอดมินอยากจะบอกทุกท่านนะว่า ต้นทุนชีวิตของคนเรานั้น ไม่มีทางจะเท่ากัน แน่นอน แต่แอดมินยังยืนยันว่า ความสำเร็จในแบบฉบับของเรานั้น มีแน่นอน เมื่อความคิดเปลี่ยน ชีวิตของเพื่อนเพื่อนจะเปลี่ยน หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แอดมินด้วยนะครับ และที่ดีกว่านั้น อย่าลืมกดแชร์ สิ่งดีสิ่งดีเหล่านี้ ให้กับคนที่คุณรัก ได้รับตังพร้อมๆกับคุณ เพื่อเป็นกำลังใจ กำลังกาย ให้กับคนที่คุณรัก เหล่านั้นได้ลุกขึ้นยืน อีกครั้ง สวัสดี ขอบคุณครับ